พี่น้องจ๋ามากินข้าวเที่ยงด้วยกันจ้าพี่น้อง มาด้วยจ้ามากินข้าวเที่ยงด้วยกัน ผัดผักรวมมิตร มีซั่ว น้ำพริกปลาป่นจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับ
วันนี้มีคนร่วมวงกินข้าวด้วยพี่น้อง วันนี้สามีไม่ได้ไปทำงานบริษัทจ้ะ เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้ว ผักก่อนเขายังไม่หมดจ้ะเขาก็เลยเอา ตั้งแต่วันนี้ถึงวันศุกร์เลยจ้ะพี่น้อง สมาร์คเลย
Mm.
ก็เลยวันนี้ได้กินข้าวสองคนจ้ะ พี่ก็นั่งกินคนเดียวทุกวันเลย มาได้จ้ะพี่น้อง หนาวไหม outside today
Mm.
เย็น
Careful outside too.
เนี่ยเย็น feel เย็น little bit นะ
Mm.
ไม่หนาว so much but เย็นนะ ไม่ถึงกับหนาวมากแต่ว่ารู้สึกเย็นเย็นพี่น้อง10 องศาจ้ะพี่น้อง10 องศา พริกปลาป่นพี่น้อง มีซั่ว มีซั่วควันหลงจ้ะพี่น้อง ทำไมถึงว่าควันหลง นี่จ้ะ ร้อนๆเลยพี่น้อง มีซั่วควันหลงวัน คริสต์มาสจ้ะมาคืนวันเสาร์มันเหลือก็เลยใส่ตู้เย็นไว้จ้ะมาอุ่น คืนวันเสาร์กินกันเนี่ยก็เลยมันกับข้าวหลายอย่างมันกินไม่หมดก็เลยใส่ ตู้เย็นไว้พี่น้องเอามาอุ่นกิน วันเสาร์เต็มคาราเบลเลยพี่น้องเอ๋ยวันเสาร์ ผู้หญิงสามคนแต่ผู้ชายเขาก็กินเหมือนกันแต่เขาไม่มายุ่งเนาะผู้ชายเขานั่งอีกห้องเนาะ พวกฉันนั่งกินในครัวนี่แหละ ฝนตกทุกวันเลยพี่น้องนาให้ฝนพูดเนาะ นิดหน่อยเนาะ วันนี้ก็มีฝนพี่น้องปล่อยลงมัน คืนวันที่24วันเสาร์พี่น้องเศร้า ข้างบ้านนี่ก็เต็มเขาเปิดเพลงสนุกสนานกัน I think Saturday have everywhere make party เนาะ You family อ่ะ
Mm. Mm.
แต่ส่วนมากเขาจะกินวันเสาร์กันพี่น้องเพราะว่าจะกินวันอาทิตย์บางคนยังทำงานวันจันทร์นะเขาไม่ได้หยุดเฉยๆพี่น้อง บอกวันจันทร์เขาต้องทำงาน ส่วนมากเขาจะกินวันเสาร์ เอาข้าวหม้อไหม เอาข้าวเอานูเดิล ทานนูเดิลไหม
Nee, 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 nee.
วันนี้ผัดผักรวมมิตรพี่น้อง ผัดผักรวมมิตร บรอกโคลีดอกกระหล่ำ แครอท บวบฝรั่ง ใส่หมูหน่อยนะ อร่อยอร่อย ไปแล้วขายแล้วเนี่ย เอาไหม
Dit ja.
มาทำให้ เป็นจะรักวัน พุทธศักราชยังไงแทนดูก็ เห็นสลับพูด
Hm?
นายสลับพูดหรือเปล่า
Cannot lap. Cannot.
That why cannot because we sleep in the day yesterday we wake up too late then go sleep again.
แต่มันก็ไม่มีไอ้ น้ำแข็งไม่มีสโนว์แล้วพี่น้องไม่มีหิมะแล้วล่ะ บอกอากาศไปไหนกัน มันไม่มีลมกันนี่ Better outside like this นะ อ่ะ walk more easy. วันเสาร์กับเขามันหลาย เรากินแค่3คนเนาะฝรั่งเขากินของฝรั่งจบแค่นั้นเองไม่เหมือนคนไทยคนไทยกินมีกับแกล้มฝรั่งก็กินเบียร์ก็ไม่มีกับแกล้มเหมือนพี่น้อง กิน3คนก็เลย มันกินไม่หมด เลยใส่กล่องใส่ตู้เย็นเลย กินข้าวของคนเฒ่าพี่น้อง เขาคำนั้นเกิน Take fork and how is it? ร้อนไหม
Hmm?
โอเคไหม เรียกไอ้สิ่งนั้น people holiday more นะ Not here auto so much not here เนาะ
Now means 7 o'clock here, lots of nice.
Yeah.
วันนี้ไม่ค่อยมีรถพี่น้องใจเขาจะ เอาเที่ยวกันอาทิตย์นี้ไปถึงวันนี้บางคนเขายังมีเที่ยวหลายเขาก็เอาเที่ยวพี่น้อง เหมือนสามีเนี่ย พักร้อนยังไม่หมดพักร้อนก็ต้องเอาพักร้อนหมดในสิ้นปีนั้นต้องพักร้อนก็ต้องเอาให้หมด สามีเหลือ25 วัน ก็คือ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่ต้องไปทำงานเลย ส่วนมากเขาจะมีกัน ปกติบ้านที่ถนนจะได้ยินเสียงรถแต่วันนี้รถน้อยหน่อย หมอ
No.
เอาส้มนะ ลองดูพี่นะ วันนี้ไม่ได้ลองเพราะว่า ของกินมันมากโพดก็เลยไม่ได้ลอง นี่คือว่าผัดปลาปลาอร่อยนะพี่น้องเนาะ กินง่ายๆพี่น้อง สามีคนกินง่าย ทำอะไรให้กินก็กินจบ บางทีวันไหนที่ใจทับอ่ะ เจียวไข่น้ำพริกวันนั้นก็จบพี่น้อง ถ้าเอาส้มไหม มีไหมคะเอาส้มไหม เอามาสอง เนาะปากมันแผลบไปพี่น้อง ตบท้ายด้วยส้มพี่น้อง ส้มหวานหวานส้มไม่มีเม็ด ส้มมาจากสเปน ไม่ได้เลยหวานไหม หวานหวานพี่น้อง ส้มไม่มีเม็ด ส้มไร้เม็ด หน้าหนาวส้มจะอร่อยพี่น้องแต่หน้าร้อนไม่อร่อยหรอกส้มก็เนี่ยอร่อยอร่อยแต่หน้าหนาว ถ้าชอบนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยจ้าขอบคุณเรื่องนาจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบายที่รักบ๊ายบายเลย
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวกินเติมเดี๋ยว
บ๊ายบาย